ลิเวอร์พูลได้ข่าวดี เคอร์ติส โจนส์พร้อมลงดวลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ ดิโอโก้ โชต้าและอลิสซงน่าจะร่วมซ้อมทีมในสัปดาห์หน้า เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเปิดเผยข่าวดีว่า เคอร์ติส โจนส์พร้อมกลับมาช่วยทีมนัดเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมท้ายตารางคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนนี้ กองกลางวัย 23 ปีไม่ได้ลงเล่นให้หงส์แดงตั้งแต่บาดเจ็บข้อเท้าในเกมชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนกลับมาซ้อมได้แล้วทำให้มีลุ้นลงเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยอาจเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวสำรองไปก่อน เคอร์ติส โจนส์กลับมาแล้วและพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ เขาดูโดดเด่นในการฝึกซ้อมแต่ต้องดูกันต่อไป กุนซือชาวเยอรมันเผย นอกจากนั้นคล็อปป์ยังเผยว่า เทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ ดิโอโก้ โชต้าและอลิสซง เบเกอร์ใกล้จะกลับมาช่วยทีมในอีกไม่นานนี้ โดยน่าจะลงซ้อมทีมได้ในสัปดาห์หน้า ดิโอโก้และเทรนต์น่าจะสามารถร่วมซ้อมทีมได้ในสัปดาห์หน้า ส่วนอลิสซงดูดีเช่นกัน ในความคิดของเขาน่าจะได้มีส่วนซ้อมทีมในสัปดาห์หน้า คล็อปป์ทิ้งท้าย แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ